ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าองค์แห่งการฟังธรรมอีกห้าประการ องค์แห่งฟังธรรมมีอยู่สองประการด้วยกัน ในนี้เป็นในที่สอง องค์แห่งการฟังธรรม ในแรกก็คือ ไม่เป็นคนลบหลู่ท่าน ไม่เป็นผู้ อันความลบหลู่กุ้มลุมจิตใจในขณะที่ ฟังธรรม ก็คือในขณะที่ฟังธรรมเราก็ไม่ลบหลู่ ผู้ที่ แสดงธรรม ว่า ท่านมี ความรู้ไม่มีความรู้ หรือว่าฉันรู้มากกว่า ฉันฟัง มานานรู้ว่าพระธรรมคำสั่งสอนเป็นอย่างไร นี่เป็นลักษณะที่ว่าจิตใจคุมลุม ในการฟังธรรมแล้วก็ลบหลู่ท่านผู้แสดงธรรม ในการฟังธรรมให้ได้ประโยชน์ก็คือไม่ว่า ท่านจะร่ำเรียนมามากน้อยแค่ไหน เราก็ควรจะให้ความเคารพในการฟังธรรมเพื่อประโยชน์ต่อเราที่จะได้รับมากบ้างน้อยบ้าง ในประการที่สองไม่มีจิตคิดจะประชัน ฟังธรรม ก็คือมีจิตคิดว่าถ้า ฉันได้แสดงธรรมฉันได้เทศ ฉันก็จะ ได้เทศได้ดีกว่านี้ ถ้าฉันได้เทศฉันจะได้สาธยายได้ กระจ่างแจ้งได้ดีกว่านี้ขยายแนวได้ มากกว่านี้ เป็นลักษณะที่ว่า มีจิตที่ว่า คิดประชันขันแข่ง ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรในขณะที่ฟังธรรมเพราะว่าจิตเราโมตฟุ้งซ่าน ไปในเรื่องของ อ่า มีมานะที่จะเอาชนะผู้อื่น ในประการที่สาม ไม่เป็นผู้จ้องหาช่องผิด หรือว่ามีจิตคิดมาดร้ายให้โทษผู้แสดงธรรม ก็คือขณะฟังธรรม แทนที่จะพิจารณาตามธรรมแต่ว่าหาช่องจับผิดว่า พูดอย่างนี้ผิดพูดอย่างนั้นผิด ก็คือกล่าวโทษหาโทษ ให้กับท่านผู้แสดงธรรม ในฐานะผู้ที่แสดงธรรมท่านก็แสดงไปตามทัศนคติของท่านแต่ว่า ผู้ที่จ้องจับผิดหาช่องผิด ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ไม่ได้ประโยชน์ในการฟังธรรมในขณะนั้นในปัจจุบันนั้น ในประการที่สี่เป็นผู้มีปัญญาไม่ไม่โง่ ก็คือการได้ฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยจะทำให้ มีปัญญาเพิ่มขึ้นมีปัญญาเกิดขึ้น เราฟังทุกวันพระเราฟังทุกวันหรือว่าฟังทุกสัปดาห์ ก็มีแต่เพิ่มพูนปัญญาให้มากยิ่งขึ้น ในการฟังธรรม และในประการที่ห้าก็คือ ไม่ไว้ตัวว่ารู้ ในข้อที่ยังไม่รู้ นั่นก็คือเหมือนว่า ตนเองนั้นเป็นผู้รู้ รู้มาก อ่านมามากฟังมามาก ก็จะดีฝ่าผู้ที่แสดงธรรม เพราะว่าตัวเองนั้นมีความรู้มากฝ่า เกิดมานานฝ่าปฏิบัติมาก่อนฝ่าร่ำเรียนมาก่อนฝ่าร่ำเรียนมามากฝ่า ในอย่างนี้เป็นต้น ก็คือ อวดตัวว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่รู้มาก ทำไมทำมา ก็เป็นประเภท พวกที่น้ำชาล้นแก้ว ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการฟังธรรม คนที่ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้ฟัง พระสัทธรรมแล้วเนี่ยก็ย่อมได้ผล ก็คือได้ผลต่อที่ว่าถ้าเราเปิดใจรับ ธรรมมากบ้างน้อยบ้าง ก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเรานั่นเอง อาตมาภาพก็นำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร